อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขเท่าบ้านเรา มีภูเขาสูงใหญ่สวยงาม มีน้ำใส น้ำใจ งาม มาเที่ยวอีสานบ้านเรา หลากหลายวัฒนธรรม
โรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา เดิมชื่อ โรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์ ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้รับความร่วมมือของ ร้อยเอกผจญ ผ่องลำเจียก รักษาการตำแหน่งหัวหน้านิคมเกษตรกรรมทหารผ่านศึกนครพนม มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีนายประยุทธ์เมืองโคตร รักษาการในตำแหน่งครูใหญ่
วันที่ สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้สร้างอาคารเรียนแบบสปช หนึ่งศูนย์ห้า วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก ได้มอบอาคารเรียนพร้อมครุภัณฑ์ หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท โดยพลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานส่งมอบ และเปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนผ่านศึกสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แปดสิบสี่ พรรษา
ปัจจุบัน โรงเรียนสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร ตั้งอยู่ตำบลดงหมู อำเภอหว้านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร อักษรย่อของโรงเรียนคือ สช สีประจำโรงเรียนคือสีเขียวแดง
ข้อมูลบุคลากร ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นายประยุทธ์เมืองโคตร บุคลากรโรงเรียนมีจำนวนดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน สิบหก คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างจำนวน สอง คน ครูอาสาสมัครช่วยสอนจำนวน สาม คน ครูพี่เลี้ยงจำนวน หนึ่ง คน ช่างปูนชั้น สาม จำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบห้า คน ข้อมูลนักเรียน นักเรียนชายจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน นักเรียนหญิงจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยห้า คน
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขเท่าบ้านเรา มีภูเขาสูงใหญ่สวยงาม มีน้ำใสน้ำใจงาม มาเที่ยวอีสานบ้านเรา หลากหลายวัฒนธรรม แปดเผ่า ชนพื้นเมือง หลากหลายที่นี่มี อะไรดีๆให้คุณได้ชมไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองมุกดาหารมีหอที่สูงเสียดฟ้า เก็บเรื่องราวที่แสนทรงคุณค่าให้เป็นอมตะบ้านเรา รวมไปถึง อุทยานผาเทิบงามลานมุจริน ปลายฝน ต้นงาวลองมาสัมผัสกันไหม มโนรมโว วิวสวย แวะไปหน่อยที่ห้วยสิง มีบางสิ่งที่น่าสนใจ พระอาทิตย์ตก ก่อนลับตาไกลนั้นไง คือสิ่งล้ำค่า จีนของฝากที่น่าประทับใจ รวมสินค้าดีถึงลาวไทยต้องแวะไปซื้อหา ยังมีอีกมากมาย ที่คุณจะได้ค้นหา แวะกันไปถึงด่านนิคม พาเที่ยวชมถึงด้านอ่างเก็บน้ำเดินเที่ยวหน่อยให้เบิกบานแล้วคุณ จะสุขใจ วัดสวยรวยน้ำใจ สินค้าไทยโอท็อป เราก็มีน้ำตกสวยน้องสูงก็ดี ผ้าฝ้ายไม่มีอยู่ที่บ้านภูแวะไปหน่อยถึงโฮมสเตย์ นั่งทานข้าวเพลิดเพลินกันไป ต้นฉบับกันแบบไทยไทย ไม่ต้องไปไกลบ้านเราก็มี แล้วไปต่อถึงด้านดอนตาลกลองโบราณเล่าขานกันมา มีของฝากต่างๆนานาไปเที่ยวป่าที่อุทยานป่าไม้สวยภูเขาซ้อนกัน มีดอกไม้ นานาพันธุ์ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า อิ่มน้ำสำราญ โอ้ หมูหัน ถึงด้านวานใหญ่ชมแก่งสวยโบสถ์เก่าเราก็มี ดง ม่วงสมหวานอร่อยดี ที่เที่ยวมากมีให้ลองแวะมาคำชะอีก็มีไม่น้อยไหวพระสบายใจ ลองมาสัมผัสกันไหม มุกดาหาร